คือพระอาจารย์ ได้ตัวใดเนาะครับชุดชุดใหม่เนี่ยครับ
ชุดใหม่
เออคือต้องทำพิธีบ่ครับหรือจั่งใด
ครับ
ที่ที่เคยเฮ็ดนะครับผมก็บ่บ่ค่อยเก่งเรื่องพวกนี้นะครับ
เว้าพื้นอาจารย์บ่ทำบ่ทำวิธีแล้ว ถ้าเขาสิให้ก็ให้โลด
อ๋อ
อาจารย์จั่งซั้นบ่ไปเฮ็ดหยังมันขึ้นอยู่กับ อันนั้นดวงสมพงษ์ที่ว่าเขาอยากสร้างนำเรา
อ๋อถือว่าเขาอยากสร้างนำเนาะครับเนาะ
ถ้าเราไปคิดอันใดสิ่งมันยากมันก็ยาก เฮ็ดสิ่งที่มันง่ายมันก็ง่าย
อืม
อย่างมันขึ้นอยู่ที่เรา
ครับ อ๋อครับ
คือการเฮ็ดบุญเรือนคือกัน ถ้าเราไปจัดใหญ่โตหลาย
ครับ
มันก็เปลือง ถ้าเราจัดคำพอดีพองามมันก็บ่เปลือง เออ
อ๋อครับ
มันขึ้นอยู่กับเรา
ครับ
คำว่าเฮ็ดบุญเรือนนี่ สินิมนต์พระเออมาฉันข้าวในบ้านแบบ ธรรมดา บ่หาจัดงานใหญ่โตก็เป็นการเฮ็ดบุญเรือนแล้ว
ครับ
ง่ายง่ายมันก็บ่ต่างกัน
อ๋อครับ
เออ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
หมู่เจ้าสิซื้อกับข้าวมา สามร้อยแปดสิบห้าบาทก็เรื่องของหมู่เจ้าแล้วซื้อเลี้ยงพระให้เพิ่นฉัน
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ อ๋อนะครับ ก็เป็นปริศนานะครับเนาะก็คือสิซื้อกับข้าวมา
การทำบุญขึ้นอยู่ที่ใจเรา
ครับ
หมู่เจ้าสิออก หมู่เจ้าสิ ออกเป็นปัจจัย เออ ฉันขอทำบุญเด้อ เออ
ครับ
สี่ สี่ร้อย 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 สองร้อยหกสิบสี่บาทถึงสามร้อย
อ๋อ สามร้อยสิบห้าบาทนะครับ
สิบห้าบาท ก็แล้วแต่หมู่เจ้าแหล้ว
ก็แล้วแต่นะครับเนาะ
แม่น
อ๋อนะครับ ก็คือเป็น ปัจจัยนะครับ
เพราะว่าการทำบุญมันแล้วแต่
ครับ
อันนั้นเรา เราบ่ต้องไปจัดงานใหญ่ก็เป็นบุญได้คือกัน การทำสิริมงคล
ครับ ครับ
แค่นิมนต์พระไปสี่รูปหรือว่าห้ารูปเก้ารูปก็ได้แล้วแต่เรา
ครับ อ๋อครับ
นิมนต์เอ้ย ขอนิมนต์ เอ่อ พระคุณเจ้าไปฉันข้าวเป็นสิริมงคล
ครับ
บ้านให้แหน่เด้อ นั่นก็เป็นบุญบ้านได้แล้ว นั่นล่ะ
ครับ
ง่ายๆหมู่เจ้าสิไปซื้อหอยแครงมาเท่าใดก็เรื่องของหมู่เจ้าแล้ว
อ๋อเก้ารูป ครับ
เออ ซื้อมาถวายพระกินเพิ่นฉันกินนั่นล่ะ มันจัดง่ายๆ เห็นบ่ล่ะ
ครับ
นั่นล่ะ คำว่ามันง่าย
อ๋อครับ
มันบ่ได้ยาก
สินิมนต์พระเก้ารูปก็ได้สี่รูปก็ได้นะครับเนาะ อืมนะครับ ครับ
อืม
อ๋อ นี่ก็คือเป็นเป็นนิมิตนะครับ ที่ทางพระอาจารย์เพิ่นได้มาให้นะครับ เพิ่นก็ให้ปริศนานะครับปริศนาธรรมนะครับปริศนาธรรมตัวเลขนะครับ เพื่ออาจจะได้โชคได้ลาภนำกันนะครับทาง
แต่ว่าคันสิมาถามว่าอาจารย์เน้นตัวใด
ครับ
มักตัวใดอาจารย์บ่เว้าเพราะว่า
อ๋อ ครับ
ไผมักตัวใดก็ฟาดเอาโลด
ครับก็คือพระอาจารย์นี่เว้าบ่ได้นะครับเนาะ
อืม
เว้าบ่ได้บอกบ่ได้นะครับเนาะมันผิดนะครับเนาะ
หมู่เจ้าสิไปซื้อ
ครับ
หอยแครงมาสองร้อยหกสิบสี่บาทก็เรื่องของหมู่เจ้าแล้วเฮ็ดบุญเฮียน
อ๋อ
หมู่เจ้าสิซื้อสามร้อยสิบห้าบาทก็เรื่องของหมู่เจ้า
ครับ
บุญมันได้หมดสิสามร้อยแปดสิบห้าบาทก็เรื่องของหมู่เจ้า
อ๋อ อืม นะครับสิ
เดี๋ยวหมู่เจ้าสิพิจารณาเบิ่ง
ก็พิจารณาเบิ่งนะครับ ซื้อน้อยซื้อหลายนะครับเนาะก็พิจารณาเอานะครับ จับเอานะครับ จับ นี่นะครับก็เป็นปริศนาธรรมนะครับ ของพระอาจารย์เพิ่นนะครับให้จับจุดเอานะครับ ว่าเพิ่นให้ตัวเลขตัวใดนะครับ เป็นปริศนาธรรมนะครับ เป็นปริศนาธรรมนะครับ ของพระอาจารย์ตี
เฮ็ดตอนลูกเสียดลูกค้ายุ่ง
นะครับ ที่เพิ่นได้นี่นะครับ อยากจะทำบุญบ้านนะครับก็ซื้อนะครับ ไปซื้อของมาถวายนะครับสองร้อยหกสิบสี่บาท ก็ได้สามร้อยสิบห้าบาท ก็ได้สามร้อยแปดสิบห้าบาทก็ได้นะครับ อยากจะซื้อหอยแครงมาถวายนะครับสามร้อยแปดสิบห้านะครับสามร้อยสิบห้าหรือสองร้อยหกสิบสี่นะครับก็ได้นะครับก็คือ อยู่ที่จิตศรัทธานะครับของ ของญาติของโยมนะครับ อยู่ที่จิตศรัทธานะครับของญาติของโยมนะครับ
จ้า
เพื่ออาจจะได้มีโชคมีลาภนะครับ เพื่ออาจจะได้มีโชคมีลาภนะครับ นี่นะครับก็เป็นปริศนาธรรมนะครับ
จ้า
ของพระอาจารย์ตีเพิ่นครับก็โปรดใช้พิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับบ่ได้สนับสนุนนะครับ ให้เล่นการพนันนะครับ
อีกสองสามวันยังไม่ได้เด้อปัจจัยเด้อ
นี่นะครับก็เป็น
เพราะว่ากำลังหาอยู่อาจารย์ดูแล้วด่วน
แนวทางนะครับของพระอาจารย์ตีเพิ่นนะครับ
เพราะว่า
ที่เพิ่นได้ให้นะครับ
จ้า
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามและรับชมนะครับ ฝนพารวยนะครับขอบคุณครับ
โอ้แจกแจง
สวัสดีครับ
อาจารย์ ยังหาไม่ได้แต่นี่มันตัง